สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนอีกแล้วนะคะ ช่อง Ford by ม่อนสีค่ะ แต่ก่อนไปชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ม่อนด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับเป็นตัว Next Gen Ranger นะคะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ค่ะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นรุ่น XLS นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะราคาจัดจำหน่ายของเขานะคะอยู่ที่ แปดแสนนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ แบบเทอร์โบนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราพาไปชมนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะ คันนี้นะคะทำการเปลี่ยนกระจังหน้า FORD นะคะ ฟอนต์เลือกเป็นสีดำขอบแดงนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวไฟ แอล อี ดี ด้านบน สาม จุดให้นะคะ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะคะจะมี สอง แบบแบบขีดยาวกับตัวแบบเล็กนะคะ แบบนี้เราจะเรียกว่าตัวแบบเล็กนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นทรงรังผึ้งนะคะ ช่วยระบายอากาศได้ดีก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเพิ่มในส่วนของตัวสกู๊ปนะคะเราเรียกว่าสกู๊ปทรงฟิตนะคะ โลโก้จะเป็นม้ามัสแตงนะคะ หรือว่าเป็นรูปแรดนะคะ เลือกได้เช่นเดียวกันนะคะทำสีดำเงาตัดดำด้านนะคะ ให้รถดูมีมิตินะคะ แล้วก็สวยดูบึกบึนนะคะ เพิ่มนะคะกรอบตานะคะ เป็นดวงตาไฟนะคะ เป็น ใส่เป็นครอบตาไฟนะคะ ตัวไฟก็จะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ เป็นไฟ C-clamp นะคะ รูปตัว L สวยๆนะคะสำหรับรุ่น XLS มีไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะตัวนี้นะคะตัว XLS ก็จะมีหูลากจูงนะคะ ให้หนึ่งหูบริเวณด้านล่างตัวรถนะคะ ใต้แชสซีตัวรถนั่นเองค่ะ ด้านข้างค่ะ เพิ่มความใหญ่นะคะ แล้วก็บึกบึนในส่วนของตัวคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่ตัวนี้ให้นะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ อันนี้นะคะเราเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะคะ ขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางซีรีส์ สองเจ็ดห้าห้าห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ เราเพิ่มในส่วนของตัวปีกนกปรับองศานะคะ แล้วก็ทำการยกขึ้น สอง นิ้วนั่นเองค่ะ ก็ทำให้รถดูยิ่งยิ่งดุ เข้าไปอีกนะคะ เพิ่มลวดลายให้กับตัวรถนะคะ เป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนซึ่งจริงๆแล้วตัวสติกเกอร์ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ ว่าต้องการแบบไหนหรือต้องการที่จะใส่สติกเกอร์เป็นรูปโลโก้ร้านหรือว่าชื่อเราชื่อครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มีเบ้ารองมือจับนะคะ ป้องกันในเรื่องของตัวรอยขีดข่วนนะคะ body ตัวรถนะคะ เพิ่มคิ้วกันสาดนะคะ ติดเพิ่มเป็นราวหลังคานะคะ ในส่วนของตัวราวหลังคานะคะ เราจะไม่ได้เจาะแชสซีตัวรถนะคะ เป็นอ่าเป็นติดเพื่อความสวยงามนะคะ อันนี้จะใช้งานไม่ได้จริงนะคะค่ะ มีครอบฝาถังน้ำมันค่ะ แล้วก็บันไดข้างมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับในรุ่น XLS นะคะ body ด้านหลังค่ะ มีครอบตาไฟ ไฟก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของการใส่เข้าไปนั่นเองค่ะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีครอบนะคะ ฝาท้ายกระบะคำว่า FORD เพื่อให้มัน match กับบริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะทำฟอนต์เป็นสีดำขอบแดงนะคะ ติดเพิ่มเป็นอะคริลิกคำว่า Ranger ขนาดใหญ่นะคะสำหรับตัวรุ่น XLS มีกล้องมองหลังมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ อ่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงนะคะว่าทำไมต้องเลือกซื้อเป็นรุ่น XLS แล้วก็คุ้มแค่ไหนค่ะ ในสำหรับรุ่นนี้นะคะกุญแจเป็นแบบไขนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยเป็น แอล อี ดี จอตรงกลางเป็นจอขนาดใหญ่นะคะ ตรงซิงก์ก็สามารถนะคะตั้งค่าหรือว่า setting ต่างๆนะคะ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะคะ ความอำนวยสะดวกก็จะมี ที่เสียบปลั๊ก Type A Type C นะคะ เป็นเกียร์ออโต้หก speed ค่ะ ภายในก็จะค่อนค่อนข้างหรูหรานะคะสำหรับรุ่นนี้เบาะยังให้เป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ แต่ต้องบอกว่าเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมแล้วก็ให้ความแข็งแรงค่ะ ค่ะ ฝากโปรโมชั่นสำหรับตัว สี่ ประตูเกียร์ออโต้รุ่น XLS รุ่นนี้นิดนึงนะคะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ ลูกค้าดาวน์เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ ไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการที่จะออกรถพร้อมชุดแต่งนะคะ เราจัดโปรโมชั่นชุดแต่งจุกๆแบบนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับท่านไหนที่จะโทรมาสอบถามข้อมูลหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรหามอนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ